แม่สินว h ชาแนลสวัสดีค่ะพบกัน e ีีที่2เนาะกับสัญจอร้อยเดเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะคะแม่แม่สัญจรนะคะวันนี้ไปออกที่จังหวัดร้อเนาะอีสานตา้อยู่ไกลบ้านแอดมินเลยนะคะก็เอาข้อมูลนิดนิดหน่นนอยๆมาให้พ่อพ่อแม่แม่ได้รับชมนะคะส่วนมากเขาก็จะดูกันเนาะเลขผู้ว่าอายุผู้ว่าอะไรอย่างนี้เด่นๆหน่อยก็ ผู้ว่าร้อยเอ็ดนะคะนายทรงผลใจกลิ่มอายุ60ปีเป็นผู้ว่าคนที่57ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะแม่แมเดอ้อแล้วก็รู้สึกว่าแลนด์มาร์คที่สําคัญของร้อยเอ็ดก็คือหอโหวต์ร้อยเอ็ดนะคะเป็นหอประชุมใหญ่เนาะ,ะรู้สึกว่าอ่ากองสลากเขาจะมาหมุนลูกบอลที่นี่เด้อแม่เดอ้อใครอยู่ร้อยเอ็ดหรือจังหวัดใกล้เคียงอย่าไปชมเนาะการหมุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยรางวัลที่หนะึ่งน่ะของวันวันที่หนึ่งกันยาก็ไปชมได้นะคะแล้วก็หอโบสถ์ที่แอดมิน ถ้าแปลจากหน้าปกอันนี้แอนมินเอาหน้าปกมาให้ดูเนาะห่อบทมีลักษณะคล้ายเลขหนึ่งนะคะรู้สึกว่าเลขเด่นจะเด่นหนึ่งเนาะของงวดหนึ่งกันยายนแต่ว่าถ้าแอนมินย้อนดูสถิติไม่ได้เอาข้อมูลขึ้นมาให้นะคะแม่ๆรู้สึกว่าสัญจรชอบออกเลข9นะคะแม่ๆเด้อสัญจรชอบออกเลข9้าอันนี้จากสถิตินะคะก็ให้พี่ๆแม่ๆพ่อๆทุกท่านเอาไปพิจารณาแล้วกันเนาะอันนี้แอดมินก็เอามาให้พอแบบชมแบบหอมปากหอมคอ,ดอเด้ออันเดียวเราไปเริ่มดูแนวทางกันเลยนะคะ เริ่มที่แนวทางแรกนะคะหลากหลายสมาชิกน่าจะคุณเนาะแกระแตพรมเพียนนะคะแฟนคลับจากช่อง youtube แม่สีนวลนะคะติดตามกระแตเยอะมากๆเลยเนาะผลงานเก่า16สิงหาคมสอบผ่านนะคะแม่ๆเนาะเลขออก8 6 7 2 8กระแตก็6 7มาให้เห็นบนฟ้าเต็มๆเลยนะคะท่านผู้ชมทำถึงทำจึงมากอันนี้รู้สึกว่าสถิติเนาะ,ะเข้า 17งวดนะคะถ้ารวมวันนี้17งวดแต่ว่า1สิงหาคมเดิร์หลุดเดิร์แมเดอร์แอดมินได้นาเสนอไปอยู่เนาะรู้สึกว่านําเสนอแนวทางของกระแตพรมเพียนบ่อยมากๆเลยะคะทุกคนเนาะเป็นแนวทางที่มีอยู่จริงให้ก่อนออกนะคะทุกคนเนาะอันนี้ต้องพูดกันไว้เดี๋ยวมีคนมาถามว่าให้ก่อนออกไหมคะแม่สีนวลให้ก่อนออกเดิร์เพราะว่านําเสนอไปหลายงวด <laughs> แล้วก็1กันยายนนี้นะคะแอดกระแตพรมเพียนก็ขออนุญาตนํามาแบ่งปัน เพื่อนๆพี่ๆพ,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 พ่อๆแม่ๆทุกคนนะคะรู้สึกว่านวะทั้งวันนี้จะได้เร็วเป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยเนาะ1กันยายนไอ้กระแต่ผมเพียนบอกว่าเลขเด่นคือ7และ9ตัวรองคือ2 0ดับบน10หน่วยนะคะแม่ๆเนาะแล้วก็ชุดเต็มของกระแต่ผมเพียนคือ7 2 7 9 7 8 7 3 7 4 7 1 2 9 2 8 3, 2 3 2 4 2 1 9 8 9 3 9 4 9 1 8 3 8 8 4 81 สามสี่สามหนึ่งแล้วก็สี่หนึ่งนะคะแม่แม่แอดมินอยากให้เอาไว้พิจารณานะคะหลากหลายท่านก็เผื่อมีคนมาคอมเมนต์ว่ากระแตพรมเพียรทำไมให้มาเยอะห่างจังเนาะรู้สึกว่าสูตรของกระแตกระแตพมเพียรจะเป็นแบบนี้นะคะทุกคนเนาะให้มาเยอะแต่ว่าเข้านะคะเนาะทำสถิติไว้ดีมากเลย17งวดน,นะคะทุกคนเนาะ17งวดเด้อแอดมินไปดูสถิติย้อนหลังมาแล้วนะคะทุกคนเนาะแล้วก็รู้สึกว่าจะมีสูตรเลขดับเลขอะไรก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะเดี๋ยวแอดมินขึ้น ออาแม่แม่ดูเทียบกันเลยนะคะซ้ายมือเป็นใบเต็มขวามือเป็นเลขดับหรือว่าเลขที่ไม่มานะคะเป็นสูตรของกระแตพรมเพียนนะคะเลขดับจะมี6776744781189889 0550 1221 2992 3663 4334 5005นะคะอันนี้เลขที่ไม่มาข้างบนเดอแม่เดอเลขที่ไม่มาข้างบนนะคะก็เอาไว้พิจารณาแล้วกันเนาะ ตามสูตรของแอดกระแตผมเพียนเบื่อใครที่อยากตามนะคะทุกคนเนาะ,ะเก็บไว้พิจารณาเนาะต่อไปอันนี้แอนมินเอามาเทียบชนให้นะคะทุกคนเนาะรู้สึกว่าเลขชนกัน4หางหรือว่า4คู่นั่นเองมี72737879นะคะซ้ายมือแอดกระแตความมือแอดใต้ฟ้าแม่แม่ชอบเลขนี้แม่แคปหน้าจอไว้ดูเป็นแนวทางเด้อแม่เด้อเอาไปซื้อสลากกินแบ่งไว้เด้อ ต่อกันเลยที่คนบนฟ้าพารวยอันนี้เป็นหลักร้อยนะคะแม่แม่ดูไว้พิจารณาเนาะสิงหาคมสอบผ่านเนาะแม่เนาะให้8ปดหกเก้ก็เลขออก8 6 7นะคะหนึ่งกันยายนสันจรร้อยเอ็ดเขาบอกว่าหลักร้อยมี5 8 7 4 9 0 6 1นะคะแม่แม่ก็ลองเอาไปพิจารณาดูเนาะ ถ้าถามแอดมินว่าแอดมินชอบอะไรนะคะหรือว่าอาจจะไม่มีคนถามนะคะอยากบอกเนาะแอนมินก็จะตามตัวเก่านะคะแม่590 0ก5นนะ์เก้าห้างูนย์หาหาเก้าบนาพนเลขหมายเลขหมาของแม่ีนวลนะคะรัฐบาลไทยเเลขในใจสองใบเนไม่สามารถทอดทิ้งเลขนี้ได้เพราะว่ารักมันเป็นเลกความฝันเลขของสุดทานะจ๊ะไมนนำเสนออยู่มันเข้าอยู่นะแม่เนะเลขออก8 6ดนาก็สอบผ่านยเดอร์วาแล้วก็รัฐบาลไทยหกันยายนสัญจรร้อยเอ็ดบีวนาให้นะคะเนาะ บนรูด5 2ตัว5 4 5 6 5 7เน้น5 7ชุด3ตัว054 056แล้วก็057ส่วนใบเขียวความมือนะคะเขาบอกว่ารูด8ล่าง8ป8 1ูนแป่แม่แม่แคปหน้าจอไวเดอร์อันนี้แอดมินจำได้ว่าตอนงวดสอนจรใช้นานบีวันนาให้ รู้สึกว่าแนวทางเขาแตก3ตัวนะแม่ตอนนั้นไม่แน่ใจว่า573หรือ753นะคะแต่ว่าแอนมินจำได้อยู่ว่าสัญจรชัยนาทนะคะก็เป็นที่น่าติดตามเนาะมาดูสัญจรร้อยเอ็ดงวดนี้กันว่าจะเป็นยังไงเด้อแม่แคปหน้าจอนะคะบีวันนาเด้อ ตามต่อด้วยแนวทางของคอคนคนโชคอันนี้เพิ่งปล่อยมานะคะขวามือนะคะเป็นเขาบอกว่าเน้นหน่วยบน The m a t ด e r เขาเกริ่นมาแค่นี้นะคะชุดเต็มยังไม่มานะหน่วยบนให้640สัญจร101ใบขวามือนะคะแ m เดอร์หน่วยบนนะแล้วก็ซ้ายมือเป็นชุดเต็มแอดมินเอาผลงานเก่ามาให้ชมเลขออก867นะคะ28นะโอ้โหทำผลงานไว้ดีมากๆเลยอันนี้อด m i n ได้นำเสนออยู่นะคะแม่แมอันนี้ของคอคนคนโชคเนาะถ้าเขาปล่อยชุดเต็มมาเดี๋ยวอดมินมานำเสนอให้เดอ้อ640นะแน่นอง ลองไปจับคู่ดูเผื่อมีเลขในใจเนาะต่อกันนะคะด้วยแนวทางของพลังเต่าฮับชื่อแนวทางน่ารักเนาะแม่เนาะ16สิงหาคมเดอร์แม่ชุดเจาะหลุดนะแม่นะแต่ว่าเลขวิ่งเท่ามาจับกันนี้สองผ่านเลยนะแม่นะเนาะเสียดายเนาะดูเลขวิ่ง6-7เนาะแม่เนาะโอ้โห แล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดความมือนะคะให้วิ่ง4และ8 2ตัว40491474 828538แล้วก็6 8นะคะแม่แม่พลังเตาฮรแคปหน้าจอหรือว่าจดไว้ก็ได้เนาะแม่แม่บางท่านก็แคปหน้าจอไม่เป็นนะคะทุกคนเนาะดูไว้เป็นแนวทางเด้อต่อการด้วยนะคะแนวทางของย่าโมออกศึก16สิงหาคมแอดมินไม่เห็นข้อมูลนะคะแล้วก็ไม่ได้นำเสนอให้เนาะรู้สึกว่ามีพี่ๆแม่แมคอมเมนต์ถามหาอยู่เนาะ ก็เอาผลงานวันที่หนึ่งสิงหาคมมาให้ดูซ้ายมือนะแม่นะซ้ายมือหลุดเดอ้อยาโมออกซหนึ่งสิงหาคมหลุดนะแล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดขวามือนะคะก็ให้นะคะเขาบอกว่ามี 2x 1x 5x 3x ต้องมาให้เห็นแนะ่รวยรวยรวยยาโมออกสึกเพิ่นว่ามาจังสันเนาะแม่เนาะก,กะว่าไปตามสูตรเพิ่นเนาะสอง3ต้งองหาไปจับคููเบิงเนาะแม่เนาะปัญหาไม่แนวในใจไม่แนวอันตัวเลขในใจเนาะแม่แม่ะแคปหน้าจอจ้า ต่อไปใบแดงใบนี้นะคะเป็นเลขวิ่งของเจ๊ลายๆเนาะดูผลงานเก่านะคะแอนมินก็เอามาให้ชมนะแม่เนาะสอพานเดอ1กันยายนเพิว่าซื้ออะไรก็ได้ขอให้มี6นะคะแม่แก็เอาไว้พิจารณาดูเนาะเจ๊ลายๆนะคะต่อกันด้วยแนวทางนะคะลาบผลพูนทวีนะคะแอนมินขอพูด ผลงานเก่าแค่16สิงหาเด้อเลขออก6 7 2 8 0 2อบผ่านนะคะแม่ๆเนาะเลขวิ่งก็เข้าก็คือ6นะแล้วก็สันจร ร้อยเอ็ดงวดน,นี้นะคะให้วิ่งห้าแปดเก้าชุดสองตัวมีห้าสองห้าสี่ห้าเจ็ดแปดสองแปสี่แปดเจ็ดเก้าสองเก้าสี่แล้วก็เก้าเจ็ดคุณแม่เก็บไว้พิจารณานะคะลาบผลพูลทวีเาะสิทธิหลวงพ่อเนื่องมีคนทำหาเยอะเลยแม่แม่ทำหาหลายท่านเลยะคะ่ะทุกคนเนาะก็เอาไว้พิจารณาละกันเด้อ ต่อกันจ้าแนวทางของเป็นใบเขียวนะคะรูจิเลขนาคานะคะแม่แม่สิบหกสิงหาคมเลขออก8 6 7 2 8รู้สึกว่าจะหลุดไปเนาะใช่ไหมแม่หลุดเนาะแล้วก็สัญจรร้อยเอ็ดวันนี้เขาบอกว่ามีเลข105682นะคะ105682แอดมินได้แค่งวด ปัจจุบันก็คือ1กันยานะคะถ้าจะดูค่าม,ม้วนสิกันยาแอดมินยังไม่มีข้อมูลเด้อพอ่อเพื่อมีคนถามหานะขออนุญาตเรียกหาพ่อเพน,น่อยเนาะเพราะว่าเหมือนมีพ่อๆพ่อมาคอมเมนต์ว่าเรียกหาแต่แม่แม่เนาะพ่อพ่อก็ดูอยู่เดอ้อเพืน่นวะเนาะก็แคมปหน้าจอเอาไวไ้ก่อนละกันนะคะถ้ามี16กันยานะถ้าแอดมินได้ข้อมูลมาเดี๋ยวแอดมินจะมานาเสนอให้อีกนะคะต่อกันจ้าเป็นเลขสองนะคะแม่แม่มือทองเนาะหนึ่งกันยายนให้เลขเด่น8 ชุดสองตัวแปดสองแปดสี่แปดห้าแปดหกแปดเจ็ดแปดเก้านะคะเนาะแล้วก็ผลงานเก่าวันที่ 16, สิบหกสิงหาคมหลุดเดอแมเดอร์สิงหาคมก็หลุดแล้วก็วันที่หนึ่งสิงหาก็หลุดนะคะทุกคนเนาะแต่ว่าถ้าย้อนดูก่อนๆเก่าๆอยู่ก็น่าติดตามอยู่เนาะอันนี้แอมิงก็เอามาให้ได้รับชมกันนะคะแคปหน้าจอไวนะ้เนาะเผื่อมีตัวเลขที่ชื่นชอบนะคะเลขเมือทองเดอะแมเดอร์ ต่อการด้วยแนวทางของคุณศึกนาเนาะก็ผลงานเก่าก็สองแปดมาเต็มๆตมเลยนะคะแม่เนาะเล็กวิ่งก็เข้าเนาะแล้วก็ผลงานใหม่สัญจรร้อยเอ็ดนะคะลางเดอแม่เดอเสียงเริ่มแหบแล้วแม่เสียงเริ่มแหบแล้ว, <laughs> เ,เ,เ,ลวเนี่ยทำคลิปมาสิบกว่านาทีนะคะหนึ่งกันยายนคุณศึกให้เล็กวิ่งสามและหกชุดสองตัวสามสองสามเก้าหกสองแล้วก็หกเก้านะคะแคปหน้าจอไปดูนะคะคุณศึกเดอร์ เอาแม,แม่แม่ตอนนี้พอแค่นี้ก่อนเนาะอีพีสองมันสิบกว่านาทีแล้วเดี๋ยวเรามาพบกันอีพีหน้าแล้วกันเนาะใครที่ขอหรือว่าเม้นอะไรไว้นะคะถ้าแอนมินเจอข้อมูลก็จะเอามานําเสนอให้นะแต่ถ้าไม่เจอก็จะไม่นําเสนอนะคะทุกคนเพราะว่าแนวทางบางท่านก็หายากอยากนะคะทุกคนเนาะแนวทางไม่ได้หาง่ายเลยเนาะทุกคนก็อยากให้เข้าใจแอนมินตรงนี้ด้วยนะคะเพราะพ่อแม่เด้อสานีกันเนาะเดี๋ยวพอกันอีพีหน้าเด้อแม่อะแม่ซินวันชาแนลสวัสดีค่ะ